คลิปนี้จะอธิบายเรื่องการพิจารณาดูเนื้อพระของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังทุกพิมพ์สากลนิยมที่มีข้อบ่งชี้ละเอียดกว่าที่เซียนพระเคยบอก เพราะเซียนส่วนใหญ่จะเน้นที่การดูพิมพ์ให้ถูกต้องเป็นลำดับแรกสำคัญสุดส่วนเรื่องเนื้อที่มีหลายครกแตกต่างหลากหลายมากเซียนจึงเลี่ยงไม่ค่อยอธิบายให้ได้รู้ ก็เลยคิดอยากจะทำคลิปแบ่งปันความรู้กันขึ้นมาต้องบอกไว้ก่อนผู้ทำไม่ใช่เซียนและไม่มีพระมากมายตรงกับที่อธิบายเพื่อที่จะเอามาขายพระของตัวเอง เรื่องสอนเพื่อขาย ตัดไปเลยแต่ผู้ทำคลิปได้ศึกษาจากตำรามามากมายหลายเล่มตั้งแต่ยุคเก่าๆยันความรู้ใหม่ๆบวกกับที่มีพระองค์จริงอยู่บ้างเล็กน้อย แล้วส่องศึกษาอย่างพอเข้าใจ จึงสรุปเอาเนื้อหาหลักๆเนื้อเนื้อเน้นๆมาบอกแบ่งปันกัน ดังนี้ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนั้น จริงๆมีเอกลักษณ์ที่เป็นแบบเฉพาะตัวสุดๆเพียงวัดเดียวในโลกคือเนื้อพระวัดระฆังจะไม่เหมือนกับวัดบางขุนพรหมและวัดเกศชโยแต่จะไปเหมือนกับวัดพลับมากกว่าแต่แตกต่างที่ความตุ๊บตับของมวลสารที่มีเยอะกว่าแต่มวลปูนเป็นตัวเดียวกันคือใช้ปูนเปลือกหอยเหมือนกัน สิ่งที่จะอธิบายให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน คือคุณต้องดูและจำภาพ ลักษณะผิวเปลือกหอยแครงที่อยู่ด้านในให้แม่นคือเอาเปลือกหอยแครงด้านในขาวๆมาดูด้วยตาเปล่าให้ติดตาจำความขาว ให้แม่นจำความเงางามเหลือบแสงให้แม่นคุณต้องดูจนติดตาจริงๆไม่ใช่แค่ฉันเคยกินบ่อยๆทำไมจะจำไม่ได้จึงไม่สนใจคุณคิดแบบนี้และคุณจึงแพ้ในเกมการสอหาพระสมเด็จนักสนุกเกอร์ลำดับโลกที่แทงเก่งๆแล้ว ยังต้องซ้อมวันละแปดชั่วโมงทุกวันเพราะเขาไม่อยากประมาท เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ใช่มหาเศรษฐีคุณไม่มีทางได้ชมองค์จริงอยู่แล้วเปลือกหอยแครงนี้คือครูที่ไม่มีค่าสอนและไม่หลอกเหมือนคน เมื่อคุณจำความขาวความมันวาวได้แม่นแล้ว ลำดับต่อมาคุณต้องไปซื้อดินสอพองแท้มาดูอีกไม่ใช่ดินสอพองเล่นสงกรานต์นะ นั้นมันของปลอมคุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อนถ้าแยกดินสอพองปลอมกับแท้ไม่ได้ ก็แทบหมดหวังที่จะบอกแล้วนะไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่คือครูที่ไม่มีค่าสอนและไม่หลอกเหมือนคนเอามาส่องให้จำจำความขาวตุ่นจำความสากพรุนของมวลเนื้อให้ติดตา ดูย้ำๆจนติดตาว่าถ้ามีใครเอาฝุ่นแป้งผงปูนขาวผงดินสอพองมาให้ดูก็จะแยกออกว่าอันไหน เป็นผงดินสอพองอันไหนฝุ่นแป้ง เมื่อแม่นจนติดตาแล้วที่นี้ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเอาผงปูนเปลือกหอยมาผสมกับผงดินสอพองจะมีลักษณะออกมาอย่างไรสีมันต้องออกขาวมันเงาตุ่นๆคล้ายนมสดจงจินตนาการให้เห็นภาพ เมื่อได้ภาพจำลักษณะสีขาวเดิมอย่างเข้าใจแล้วภาพจำนี้เมื่อได้เห็นเนื้อในพระแตกหักจะต้องสีนี้เลยที่นี้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การทำปูนเปลือกหอยกัน เพื่อให้เข้าใจได้ลึกยิ่งยิ่งขึ้นไปการทำปูนเปลือกหอยสมัยนั้นใช้วิธีตำโขลกบดด้วยครกหินแล้วเอาไปเผาไฟสิ่งที่ได้คือเนื้อปูนย่อมไม่เนียนเหมือนฝุ่นแป้งโรยตัว ปูนเปลือกหอยจะมีความหยาบในตัว คือจะเป็นเม็ดละเอียดป่นๆเล็กๆกว่าเม็ดทรายเป็นส่วนมากลักษณะแบบนี้แหละที่ใช้แยกแยะความเป็นพระของสมเด็จโตวัดระฆังแท้ กับพระวัดอื่นๆได้ขาด จากนั้นก็นำปูนขาวไปแช่น้ำมนต์หมักทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเรียกว่าการหมักปูนเพื่อลดความเค็มของปูนลดความเป็นด่างทั้งยังช่วยให้ปูนเหนียว เมื่อนำไปใช้จะจับตัวได้ดีพร้อมกันนั้นก็นำผงวิเศษที่เกิดจากการเขียนพระคาถาห้าประการ ดังกล่าวประกอบด้วย ผงปัทมังที่มีอานุภาพทางอิทธิฤทธิ์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด ผงอิทเจที่มีอานุภาพทางเมตตามหานิยม ผงมหาราชที่มีอานุภาพทางเสน่ห์ป้องกันและถอนคุณไสยได้ ผงพุทธคุณที่มีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมกำบังสะเดาะและล่องหน ผงตรีนิสิงเหมีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปัดป้องสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรผสมไปพร้อมกันเลยกับวัสดุที่เป็นมงคลและเป็นของทนสิทธิ์อีกหลายอย่าง เพื่อสร้างความเหนียวและยึดเกาะตัวกันเพื่อให้ขึ้นรูปทรงได้ง่ายและยังสามารถรักษารูปทรงให้แกร่งได้เป็นร้อยปีโดยไม่แตกเปราะในภายหลัง เมื่อวัสดุการตำโขลกของสมัยนั้นทำได้แค่นั้นสิ่งที่ตามมาคือเนื้อแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังจะต้องหยาบตุ๊บตับเป็นส่วนมากตำหยาบก็ได้มวลสารเม็ดขาวหยาบเยอะ ตำละเอียดป่นก็ได้ผงผสานช่วยจับตัวเป็นก้อนแน่น สรุปแบบทุบโต๊ะคือพระสมเด็จวัดระฆังแท้หนึ่งองค์จะต้องเป็นแบบมีอนุเม็ดขาวปูนนับหมื่นเม็ดยิบยิบจับตัวรัดแน่นกันอยู่ในองค์พระ ไม่มีองค์ไหนเนื้อเรียบเป็นเนื้อเดียวเลยคือถ้าแตกเห็นเนื้อในเป็นแผ่นเรียบเกเลย เพราะนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของปูนจากโรงโม่ด้วยเครื่องจักรสมัยใหม่โม่จนเป็นฝุ่นแป้ง เซียนพระรุ่นเก่าเขาใช้เล่ห์สอนหลอกขายเอาไว้ไม่เกี่ยวกับร่วนหรือไม่ร่วนของชิ้นเนื้อแต่เกี่ยวกับความรัดแน่นของมวลสารเนื้อ คือถ้ารัดแกร่งมากไม่ร่วนก็เก่ามากพระสมเด็จเนื้อในที่หักต้องเห็นเป็นซีกๆแท่งๆเหลี่ยมๆยุบยุบยับยับปูดปูดหลุมหลุมไม่ร่วนหลุดเป็นฝอยๆสีต้องเหมือนกับสีดินสอพอง หรือเหมือนกับชอล์กเขียนกระดานจึงจะใช่และที่สำคัญในระหว่างเนื้อต้องมีมวลสารหลักอย่างที่ต้องมีแซมจมอยู่ในเนื้อปูนด้วย และนี่แหละคือจุดตายสำคัญ เราต้องส่องให้เห็นเหมือนว่ามีเม็ดขาวเล็กๆยิบๆนับหมื่นเม็ดอัดแน่นกันอยู่เหมือนขนมสาคูเป็นจ้ำๆแกมเหลืองอ่อนแซมน้ำตาลแก่เป็นริ้วระลอกในทีคล้ายสีน้ำผึ้ง หรือสีเนยหรือสีน้ำมันพืชมันคือตัวภาษาหลักอีกตัวที่ต้องส่องเจอจ้ำสีนั้นคือมวลน้ำมันตังอิ่วและน้ำอ้อยนั้นเองมวลน้ำมันตังอิ่วจะไม่มีรูปร่างที่แน่นอนที่เห็นได้ชัดคือ มันจะโอบล้อมเม็ดมวลสารไว้โดยรอบจึงเห็นภาพเป็นจ้ำจ้ำจ้ำสีในเนื้อนั้นจะเป็นสีออกเหลืองเนยใสส่วนจ้ำสีที่ผิวคือจะเป็นแบบสีน้ำผึ้งออกเข้มน้ำตาลอมแดง มีอ่อนแก่คล้าเจือเจือจางๆกันไปตามผิวคาบนี้มีลักษณะเป็นไขขี้ผึ้งผสมเมื่อปูนมันคือไขของน้ำมันตังอิ่วที่ถูกขับออกมาฉาบผิวไว้ ส่วนใต้ผิวดูเป็นมวลน้ำมันมากกว่า และให้ความรู้สึกหนึบนุ่มซาบซึ้งตรึงตาตรึงใจคาบสีน้ำผึ้งคร่ำครึนี้สำคัญต่อราคามากๆถ้าองค์ไหนมีเยอะๆเมื่อนำพระไปแช่น้ำอุ่นจะเปลี่ยนเป็นคาบแป้งโรยพิมพ์โดยอัตโนมัติ ที่เซียนต่างบัญญัติว่าเป็นคราบแป้งโรยพิมพ์อันที่จริงเกิดจากไอระเหยของไขน้ำมันผสมกับไอระเหยของเมือกปูนที่ถูกความร้อนภายในขับออกมา แล้วโดนความกดอากาศจากภายนอกกดทับดันไว้อีกทีจึงเป็นคราบค้างที่ผิวต่างจากพระอบร้อนด้วยตู้อบไอจะลอยออกไปเลยเพราะไม่มีความกดอากาศของธรรมชาติเป็นตัวรั้งไว้ พระปลอมจึงแห้งผากและเบามากความหนึบนุ่มซาบซึ้งจึงไม่มีต่างจากพระแท้มวลน้ำหนักไม่ได้หายไปไหนมวลน้ำนั้นมันจับตัวควบแข็งแน่นไปตามกาลเวลายิ่งเก่ามากยิ่งแข็งแกร่งและหนักมาก เพราะความกดอากาศคือธรรมชาติที่ผลักดันไม่ให้มวลน้ำนั้นระเหยจากออกไปและควบตัวเป็นผลึกแทนน้ำหนักจึงเพิ่มกว่าวันที่สร้างซะอีกและดูมีน้ำมีนวลผิวตึงเงางาม เมื่อคุณทราบวิธีการสร้างแล้วว่ามีขั้นตอนอย่างไรทีนี้คุณต้องจินตนาการให้เกิดภาพเสมือนจริงขึ้นมา หนึ่งเมื่อถือพระอยู่ในมือพระนั้นต้องมีน้ำหนักหน่วงตึงมือ สองพระนั้นต้องมีขอบสันขอบตัดที่มนกลมไม่มีเหลี่ยมที่เป็นสันคมแทงมือ สามรอยขอบตัดต้องไม่ตรงเป็นไม้บรรทัดหรือตรงเก้าสิบองศาทั้งสี่ด้าน สี่ผิวพื้นส่วนลึกของพระต้องเป็นระลอกคลื่นมีมิติสูงต่ำอย่างสมดุลไม่โดดเด่นนักดูเหมือนราบเรียบในทีท่าแต่ไม่ราบเรียบจริงแต่เส้นสายทรงพิมพ์ต้องตั้งเด่นคมชัดมาก ห้าต้องส่องเห็นมวลเม็ดปูนนับหมื่นจมจ้ามวลน้ำมันตังอิ่วอยู่ในแบบพระเนื้อละเอียดเสมือนมองเห็นเม็ดสาคูที่อัดแน่นอยู่ในเนื้อขนมกล้วยอีกที ให้ความรู้สึกถึงเนื้อที่จัดจ้าน มีความหนึบนุ่มนวลความหนักแน่นความฉ่ำความซึ้งและความแกร่งแข็งผิวตึงจนแยกยับยุบย่นแตกลายงาหรือแตกลายสังคโลก ส่วนในเนื้อแบบค่อนข้างหยาบ ให้ส่องดูคล้ายเห็นเป็นเช่นเนื้อกระยาสารทหรือเนื้อขนมตุ๊บตับถั่วตัดแลเหมือนเม็ดถั่วที่ถูกอัดแน่นแล้วเคลือบด้วยซอสคาราเมล หกจุดตายที่กลายเป็นจุดตีเก๊ของคนไม่เป็นพระคือต้องให้ความรู้สึกว่าผิวพระนั้นฉ่ำเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลาเหมือนถูกเคลือบด้วยแลกเกอร์ มีลักษณะหมึบหมึบเงาเงามันมันชุ่มนวลแต่แห้งสนิทหนักแกร่งแข็งตึงดูเปียกตลอดเวลาต่างจากดูแฉะอมน้ำนะต้องแยกให้ขาดด้วยดูแฉะคือผิวดูเหมือนใหม่ยังไม่แห้งดี ฟังมาถึงตอนนี้เราได้หลายอย่างแล้วนะ เน้นหนึ่งเนื้อต้องตุ๊บตับแม้จะเป็นแบบละเอียดส่วนเนื้อถั่วตัดกยาศาสตร์คือหยาบมาก สมัยก่อนบ้างก็เรียกว่าเนื้อก้นครก ส่วนใหญ่เป็นพิมพ์ฐานแซม เน้นสองเนื้อหลักต้องขาวนวลเหมือนนมสดนมข้นขาวเงางามเป็นมันเลื่อมเหมือนเปลือกหอย เน้นสามรอยจ้ำเนื้อเหมือนมีเนยทาฉาบเม็ดมวลสารอยู่ข้างในแผ่ไปทั่วพื้นเนื้อในใสๆให้ความรู้สึกเหมือนเนื้อพระวัดระฆังนั้นใสสามารถส่องทะลุลงไปในเนื้อพระได้ แล้วเห็นมวลสารใต้ผิวได้ เน้นสี่ผิวต้องมีคราบฝ้าขาวคล้ายคราบแป้งโรยพิมพ์ปกคลุมแซมเจืออยู่ทั่วๆไป ยิ่งเฉพาะในซอกลึกยิ่งต้องยังมีอยู่มีสี่อย่างนี้ก็เข้าข่ายเป็นเนื้อพระวัดระฆังแท้ไปแล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี้มาพิจารณามวลสารหลักกันมวลสารไม่ใช่มวลเนื้อปูนต้องแยกกัน อันแรกสุดคือเม็ดขาวมีขนาดเท่าเมล็ดผักกาดเม็ดพวกนี้คือเปลือกหอยตำชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณจำภาพเปลือกหอยได้แม่นขนาดของเม็ดจะมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว และมีลักษณะกลมมนเชื่อว่ามีตะแกรงร่อนเพื่อวัดขนาดให้เหมาะสมที่สุด และอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเม็ดผงปูนพระสมเด็จอีกทีเม็ดพวกนี้จะหนึบนุ่มมากเงานวลซึ้งตาชัดเจนถ้าดูอย่างเจาะลึกในเม็ดขาวนี้จะมีมวลสารผสมอยู่ด้วย คือเป็นก้อนผงเศษโขลกที่ตัดจากปีกข้างเนื้อเกินจากการผสมทำองค์พระครั้งก่อนๆแล้วนำเอากลับมาบดตำโรยผสมลงไปใหม่ด้วยใช้โรยผสมเนื้อปูนที่หมาดๆแล้วปั้นนวดก่อนกดพิมพ์พระ จึงสังเกตได้ว่าเม็ดขาวเนื้อพระตำส่วนนี้จะไม่กลืนเข้ากับเนื้อปูนหลักแบบแนบแน่นสาเหตุเพราะเนื้อปูนหลักช่างเขาหมักมาแล้วเป็นเดือนมันจึงจับรวมกันเหนียวแต่เม็ดผงชิ้นพระบด เป็นชิ้นเม็ดแห้งๆจึงจับสัมผัสได้แบบแค่รัดโอบไม่กลืนจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบเม็ดขาวเปลือกหอยก้อนชิ้นเนื้อสมเด็จเก่านี้จะมีขนาดไม่แน่นอนมีเล็กมีใหญ่ คาดว่าไม่ได้ใช้ตะแกรงร่อนก่อนมีลักษณะเป็นก้อนเหลี่ยมกว่าเม็ดเปลือกหอย สิ่งที่บอกได้ชัดที่สุดคือเม็ดเศษพระตำนี้มีปรากฏอยู่ตรงไหนตรงนั้นมักเป็นบ่อน้ำตาอย่างเห็นได้ชัดคือในระหว่างที่เนื้อปูนหลักยุบตัวเม็ดขาวผงพะนี้ก็ยุบตัวเช่นกัน แต่เป็นการยุบตัว ที่ต่างกันของชิ้น